ท่านเป็นผู้ว่าจังหวัด เพิ่งมารับตำแหน่งในวันที่ 1 ตุลาคมในปีนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนอภิบาลผู้ตรวจ การส่วนท้องถิ่นจังหวัดหนองบัวระเหวจังหวัดชัยภูมิรองอธิการรองการบดี ยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
โตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณ
ังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
ทานและร่วม ทำบุญในพิธีสำคัญได้เสด็จทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณสถานที่แห่งนี้พระองค์ทรงให้ความสำคัญต่อสถานที่และพิธีสำคัญทางพระพุทธศาสนาในวันออกพรรษาปีนี้ตามประเพณีที่สืบทอดกันมาจึงจัด
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลพระแท่น และผู้มีเกียรติสาธุชนที่เคารพรัก มาไหว้มากราบนะครับก็ไม่นึกว่าวันนี้จะมาวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งเพราะว่า ในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาหลายหลายจังหวัดนะครับเช่น จังหวัดอุทัยจังหวัดสระบุรีได้ทำมาตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีนะครับวันนี้ก็เป็นที่มีท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการโดยเฉพาะคณะเทศบาล
ทุกปีเราคงจะได้มาร่วมกันตักบาตรในวันนี้ขณะนี้พระคุณ
สำหรับการตักบาตรเทโว